วัน cheat day แบบนี้อิฉันพลาดไม่ได้ค่ะมีพราวีหมูกระทะปรบมือ
5 3 1 2 3
ว้าย ซูมเลยค่ะ milk Nattchanee โอ้สวัสดีค่ะ มาเจอกับ milk Nattchanee อีกแล้วนะคะ วันนี้มาใน way ของความ นั่งแต่งหน้าอยู่นะคะเพิ่งลงรองพื้นเสร็จนะจ๊ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะไปซื้อของเข้าบ้านด้วยกัน ซึ่งวัน cheat day แบบนี้อิฉันพลาดไม่ได้ค่ะ ก็ตอนเย็นเนาะเราจะมีปาร์ตี้หมูกระทะ หมูกระทะของเรานั่นเองของเรานั่นเอง มาเป็นเพลงเลยค่ะ วันนี้มีปาร์ตี้หมูกระทะนะคะ ก็เลยจะพาทุกคนไปดูว่ามิวกินอะไรบ้าง วัน cheat day มิวแบบเลือกกินหมูกระทะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหลายคนก็เคยถามมิวว่าคุณมิวคะคุณมิวคะกินหมูกระทะด้วยเหรอคะ กินสิจ้ะแม่ของอร่อยแบบนี้ใครจะพลาดล่ะ ของอร่อยใครจะพลาดแต่ว่าจะพาไปดูนะคะว่ามิวเนี่ยเลือกกินหมูแบบไหนหรือเลือกกินอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าแบบกินทุกอย่างนะคะ แต่ว่าวันหยุดแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องให้รางวัลกับร่างกายบ้าง เพราะเราเนี่ยกินแบบคุมอาหารมา 5-6 วันเลย แล้วก็ออกกำลังกายค่อนข้างหนักนะคะ เพราะฉะนั้นก็แบบให้กำลังใจตัวเองบ้างเถอะให้รางวัลมันบ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียใจแล้วเคยมีป้าหลายคนแบบ feel ประมาณว่าฟิตหุ่นลดน้ำหนัก ฉันไม่มี cheat day หรือฉันไม่มี cheat meal ให้กับตัวเองเลย แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงคะพังค่ะทุกอย่างคือล้มเลิก เพราะว่ามันรู้สึก strict เกินไป มันจำกัดเกินไปอ่ะ ความเครียดด้วยอะไรด้วยเนาะ มันก็เลยทำให้ไม่สามารถไปต่อได้ เพราะฉะนั้นไม่ถึงบอกว่าเราควรจะมี cheat day หรือควรจะมีรางวัลให้ตัวเองสักมื้อนึง อาจจะไม่ cheat day ก็ได้เป็น cheat meal ก็ได้ ซึ่งวันนี้เนี่ยมิวก็น่าจะเป็น cheat meal มากกว่า cheat day ค่ะนะอ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเลือกซื้อของด้วยกันตอนนี้ก็ขอไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ ทุกคนค่ะนี่ก็เป็นลุคของมิววันนี้นะคะ ก็คือแม่สาวปากแดงผมขาวนั่นเองค่ะ น้องนีเดนสวัสดีค่ะพี่ๆก่อน สวัสดีค่ะไปเดี๋ยวเราจะไปซื้อของเข้าบ้านกันนะคะ วันนี้มีของให้ซื้อเยอะแยะมากมายค่ะเพื่อนๆค่ะ ซึ่งมิวนะคะจะไปที่ริมปิงนะคะ สาขามีโชคนั่นเองเพราะว่าใกล้บ้านมากๆค่ะ งั้นไปซื้อของกันดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยเราผมสีขาวปากเราจะต้องแดงเพราะไม่อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวไม่เด่น <laughs> ไม่ใช่แล้วค่ะแค่ผมก็คือเด่นแล้วนะคะแต่แค่รู้สึกว่าการทำผมสีขาวถ้าเราทาปากสีนูดมันจะดูยิ่งป่วยเข้าไปใหญ่ปากเลยจะต้องเป็นสีที่เข้มเอาไว้เห็นไกลไกลเห็นแบบ10 กิโลเห็นเลยว่าอ๋อมิวนัชนี ประมาณนี้ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงมีโชคแล้วซึ่งมีโชคอาจจะห่างจากบ้านมิวแค่10 นาทีถึงบ้านมิวอยู่ใกล้มากนะคะวันนี้เราจะมาช้อปปิ้งกันจ้ะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าเราช็อปอะไรเข้าบ้านกันบ้างค่ะ ทุกคนค่ะมาค่ะตอนนี้เราก็ถึงริมปิงสาขามีโชคแล้วนะคะมาเดี๋ยวจะพาทุกคนมาช็อปด้วยกันค่ะ
ถืออะไรมาด้วยอ่ะ
ถือกระเป๋ามาสิคะตอนนี้มันลดโลกร้อน ต้องเอามาค่ะ ไปค่ะ คุณมอสวันนี้เราจะมาเลือกวัตถุดิบทำหมูกระทะกันเราจะมาเลือกผักกันก่อนนะคะสาย healthy ห้ามพลาดค่ะกินผักนะคะ อันนี้ก็อร่อยทุกคนมีใครชอบกินเหมือนกันบ้างเป็นข้าวโพดอ่อนนะคะผักที่นี่คือสดมากทุกคน
เยอะเวอร์
เยอะจริงนี่ค่ะดิฉันจะเลือกกินสันคอหมูสไลด์นะคะคุณหมอเธอพลาดไม่ได้แน่เลย3 ชั้น
อืมฉันกินสันคอ
แป้วแล้วนะมีคนแย่งสันคอแล้วนะงั้นเอาสันคอไป2สันคอ2แล้วก็3 ชั้น1ไปค่ะ ที่ขาดไม่ได้ในการกินชาบูหมูกระทะก็คืออะไรคะมอส
วุ้นเส้นค่ะ
คืออะไรนะคะ
วุ้นเส้นจ้า
วุ้นเส้นค่ะวันนี้เราจะเอาวุ้นเส้นไปด้วยนะคะ1ห่อค่ะ นี่ทุกคนเราเจอแล้ว ซึ่งวันนี้เป็นวันชีทเดย์ฉันจะต้องให้รางวัลตัวเองนะคะก็คือจะกินของแปรรูปค่ะแต่ขอเลือกของแปรรูปที่มัน healthy นิดนึงนะคะก็คือของ PFP ค่ะซึ่ง PFP เนี่ยเขานะเป็นแบรนด์ที่ทำพวกสินค้าของแปรรูปแบบมานานมากแล้วทุกคนแต่ว่าเขาจะเน้นส่งออกค่ะแล้ววันนี้ PFP จำหน่ายที่ริมปิงแล้วเป็น PFP Go ด้วยนะมอสซึ่งใครที่เป็นสาย healthy นะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเราจะรู้สึกว่ากินของแปรรูปได้ไม่รู้สึกผิดค่ะเพราะเขาเนี่ยไม่มีตัวผงชูรสไม่มีสารกันบูดนะคะแล้วก็มีสูตรคีโตด้วยวันก่อนมิวจะบอกว่ามิวได้ลองตัวทอดมันอร่อยมากทุกคนวันนี้เราก็จะซื้อไปด้วยค่ะนี่จ้ะ เป็นทอดมันนะคะสูตรดั้งเดิมแล้วก็โปรตีนสูงมากอันนี้อร่อยมากแบบโปรไก่ล้านตัวซึ่งไม่เคยกินทอดมันที่ healthy และอร่อยแบบนี้มาก่อนอันนี้อร่อยมากค่ะ อุ้ยแล้วก็มีลูกชิ้นปลาด้วยมอสเอาไหม
เอามาค่ะ
ลูกชิ้นปลาแฮปปี้ยกเซตค่ะรสน่ะนี่ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะจะมีเยอะแยะมากเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีเต้าหู้ปลาด้วยนะคะซึ่งถ้าใครที่เป็นสายแบบว่าชาบูหมูกระทะห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ กินได้แบบไม่ต้องรู้สึกผิดค่ะ ก็สามารถใส่แบบว่านึ่งได้ต้มได้ทอดได้หรือว่าใส่หม้อ air fryer ก็ได้ค่ะอุ้ยเขาดีมากผลิตภัณฑ์เยอะมากทุกคนค่ะ ราคาก็คือน่ารักมาก ตัว Happy ยกเซ็ตก็คือ 89 บาทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวจะให้มอสชิมด้วยนะคะว่ามอสเนี่ยไม่ได้เป็นสาย clean แล้วลองมากินที่มัน healthy อ่ะจะพูดว่ายังไงบ้าง
ขอ
เพราะว่าส่วนใหญ่ของ healthy คนจะรู้สึกว่าไม่อร่อยกินแล้วต้องแบบจืดๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองของ PFP กันค่ะนี่เธอเขามีก้ามปูหิมะด้วยอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเนื้อปลาพรีเมียมมากๆ แล้วก็โปรตีนสูงมากค่ะ นี่เห็นไหมมีมาตรฐานรับรองทุกอย่างค่ะ นอกเหนือจากที่เรานะคะมาซื้อของพวกแบบชาบูหมูกระทะตอนเย็นนี้นะคะ เราก็ต้องซื้อของเข้าบ้านค่ะโดยเฉพาะของลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อของให้ลูกด้วยนะคะ ก็จะมีพวกนมแพมเพิร์สนะคะ <laughs> เป็นคุณแม่เนาะไปค่ะช้อปปิ้งกันต่อค่ะ ซื้อเสร็จแล้วกลับบ้านค่ะ ของในวันนี้นะคะ เราจะเน้นเป็นของแปรรูปนะจ๊ะ ขอให้รางวัลตัวเองนิดนึง
นานๆกินทีแต่กินของมีคุณภาพนะจ๊ะ
ใช่ เดี๋ยวมาดูว่าคนไม่กินคลีนอย่างมอสเนี่ยจะบอกว่าอร่อยไหม เวลามาช้อปปิ้งนะคะ เราต้องสนับสนุนคือใช้ถุงผ้าเพราะว่าลดโลกร้อนนะทุกคน ไปค่ะ เจอกันเย็นนี้หมูกระทะจ้ะ ถึงเวลาของเราที่เรารอคอยแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ6 โมงนะคะ ซึ่งวันนี้อีสานจะทำการพลาเซหมูกระทะ <laughs> มีหมูกระทะแล้วก็ชาบูนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นชาบูน้ำดำด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแวบๆอุ้ย เอ๊ะน่ากินมากจ้า มาค่ะ เรามาชิมรสชาติกันเลยนะคะ แล้วก็แขกรับเชิญที่จะมาดินเนอร์กับเราในวันนี้นั่นก็คือ ยินดีต้อนรับแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาค่ะ ซุยเลยค่ะ ซุยซุยซุย
ตอนนี้จังหวะอันนี้ก็คือว่าถ้าเล่นผีถ้วยแก้วก็คือผีเข้าในหม้อแล้ว
อู้ว้ายว้าย วันนี้เรานะคะจะกินเมนูจิ้มจุ่มหมูกระทะจึ้งจุ้งจุ้งจุ้งค่ะ
ชาบูค่ะ หมูกระทะจ้า
ปรบมือ
วันนี้นะคะเราก็มีนี่ด้วย
ชีทเดย์ของดิฉัน อะไรคะ
ลูกชิ้นเสียบไม้
ว้า
นะคะ
ว feel แบบตอนเด
ใช็่อันนี้เป็นเต้าหู้ข้างในเป็นไส้เห็ดหอม
กๆ เห็ดหอมซึ่งโดยปกติแล้วนะคะทุกคนมิวอาจจะไม่ค่อยกินแบบว่าหมูกระทะหรือแบบของแปรรูปเท่าไหร่แต่บังเอิญมาเจอแบรนด์ของ
วายวายวาย
PFP ค่ะที่เขาบอกว่าเป็นอาหารแปรรูปที่คน healthy เนี่ยทานได้แล้วก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของแบบเฮ้ยกินแล้วจะอ้วนจะนู่นนี่นั่นหรือเปล่าเพราะว่า PFP ค่ะเขาใช้ปลาทะเลค่ะ
ใช่จ้า อันนี้เป็นเซต happy นะคะนี่
ใช่
ได้เยอะมากแก
นี่ค่ะทุกคนอุ๊ยอันนี้น่ากินอ่ะ
ได้เยอะมากคือส่วนของมีแต่น่ากินน่ากินอ่ะ
แล้วก็หมอรู้ไหมว่าเขาอ่ะไม่ใส่ผงชูรสลงไปด้วยนะคะ
แล้วจะอร่อยเหรอขาดผงนัว
อ่ะคุณต้องลอง
อันนี้เป็น
ก้ามปูหิมะค่ะ
ว้าว
ขออนุญาตนะคะนี่ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
อืม
เธอ
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
เฮ้ยของเขามันแน่นอ่ะ
เธอมันคุ้มค่ากับ cheat day ของฉันมากถาดนี้ฉันขอเลยได้ไหมอ่ะ
ถูก เอาเลยเอาให้หมดเลยค่ะ
วันนี้จะลองกินเต้าหู้ปลาของ PFP อันนี้เนี่ยเป็นแบบว่า PFP Life นะคะสำหรับสาย healthy สายสุขภาพเราจะขอเป็นตัวแทนของสายสุขภาพในวันนี้นะคะจะชิมให้ว่าเลิศหรือเปล่าแต่ว่าแอบกระซิบนะคะทอดมันเขาอร่อยมาก สวบ ไม่กล้ากินดิบนะคะพักก่อนเดี๋ยวหูดับ
ตกใจนึกว่าจะกินดิบ
บ้าไม่ได้ค่ะ
เท่าไหร่จะผัก
มึงผักมึงเหลือแต่ซอยแล้ววันเนี้ย
<laughs>
เล็กมาก
คือในความคิดเราอะสาย healthy ก็ต้องกินแบบอะไรที่มันจืดๆต้องแบบจืดชืดชีวิตจืดชืดอะไรเงี้ยในความคิดของสาย healthy ปกติที่เขากินไงเขากินประมาณ
ก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยปรุงแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ถึงของแปรรูปอะแต่วันนี้เราจะมาลองของ PFP กันค่ะ ปวด PFP อร่อยมากค่ะ
เนื้อปู อร่อยมากเต้าหู้
ไหนคะ
สอดไส้เห็ดหอมใช่ปะอันนี้
ใช่อันนี้ก็คือเป็นในเซตของ
อุ้ย
Happy
happy
Set มันดีอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ค่ะ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
นี่เห็ดหอม
ซึ่งที่เคยแบบแอบสืบมานะทุกคนก่อนที่เราจะซื้อมาทานอ่ะ เขาอ่ะเป็นแบรนด์ที่ทำส่งออกอยู่แล้วแล้วเลยมาพัฒนาในไทย ก็คือออกมาเป็น Happy Life แล้วก็เธอรู้ไหมว่าใครที่เป็นสายคีโตอ่ะเขาจะไม่กินแป้งกันใช่ไหมคะซึ่งของแปรรูปมันทานไม่ได้ทาง
อ่าฮะถูกต้อง
PFP เขาก็เลยมีสูตรคีโตด้วยที่ไม่ใช้แป้ง
มีด้วยอย่างนี้สายคลีนสายสุขภาพก็หายห่วงสิก็กินได้แบบจอยเวอร์
ใช่ ใช่
จริงๆแค่มีแค่ลูกชิ้นก็คือ joy แล้วนะเพราะว่าตอนนี้หมูกระเด็นใส่เจ็บหมดแล้วลูกชิ้นเราไม่ต้องปวดหัวไงนึกออกปะ
นี่ค่ะทุกคนจิ้มไปเลยค่ะแล้วก็ซุยเข้าปากค่ะ ใครอยากชิมผลิตภัณฑ์ของ PFP ก็สามารถไปหาซื้อที่ริมปิงทุกสาขาได้เลยค่ะ
สะดวกมาก
เธอว่าอะไรที่ทำให้เธอรู้สึกมีความสุขที่สุด
การกินค่ะ
ต่อให้จะ
เศร้าเสียใจแค่ไหนมีเรื่องให้เสียใจสุดท้ายก็การกินก็ชนะทุกสิ่งนะทุกคนแล้วสายคลีนล่ะการได้กินของอร่อยมีความสุขไหม
สายคลีนอ่ะหลายคนจะคิดว่าแบบว่าการกินคลีนแล้วไม่อร่อยต้องจื
ไม่อร่อยไม่จอยต้องจืดอะไรเงี้ย
ด <laughs> แต่ว่าสำหรับนี่ก็ไม่ได้แบบคลีนจ๋าขนาดนั้น
ไม่แต่ด้วยยุคสมัยอาหารอ่ะมันพัฒนาขึ้นเยอะมันมีวิธีการมันมีกรรมวิธีที่ทำให้อาหารอร่อยขึ้นโดยที่ปราศจากพวกสารบอแรกซ์สาร่
พัฒนาขึ้นเยอะ ใช
โมโนโซเดียมอะไรเงี้ยเอาง่ายๆเพราะอย่างนั้นเหมือนมองเป็นคนที่กินไม่ได้แบบกินคลีนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เลือกกินของที่มันอร่อยและดีด้วยนะไม่ใช่ว่า
ใช่ ใช่ถูกต้อง
กินไปหมดทุกอย่าง
ถูกต้องค่ะ
กินแบบมอสนะคะสำหรับใครทางบ้าน้
โอ
ราดชีสลงไปเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวนะ
ดูชีสดิ
ว้าย ซูมเลยค่ะ โอ้ย เป็นไง เป็นไง
เสียงเอฟเฟกต์สวรรค์ขึ้นเลยนะเมื่อกี้ เสียงสวรรค์ขึ้น
อ่ะ เรามาชิมเต้าหู้ปลากันค่ะ อร่อยมาก
คาวไหม
ไม่คาวเลย
เพราะว่าปกติเต้าหู้ปลาตามตลาดถ้าไม่ดีอ่ะมันจะเหม็นคาวมาก
ใช่ นี่ค่ะ
แล้วราคาเขาดีด้วยเนาะ
ไอ้ Happy Set อะ89
คุ้ม อ่ะ
บาท
อันเนี้ยคุ้มเลยอ่ะ
จำไม่ได้ว่าราคาเนี้ยมันเท่าไหร่แต่ว่า ยกถาดนี่คือคุ้มมาก
ทุกคนว่าอร่อยไม่อร่อยดูเราซื้อมาเยอะมาก
เยอะมากจริง
แล้วก็ตัวนี้เต้าหู้ปลา
เต้าหู้ปลา เนี่ยใครเป็นสาย healthy นะคะจานแบบนี้ไว้นะคะ PFP Go นะโอ้ยแล้วข้างในมีน้ำจิ้มด้วยเด้อ
คุ้มอ่ะ คือสะดวกอะเอาง่ายๆสำหรับใครที่แบบบางทีซื้อไปแล้วฉันต้องซื้อน้ำจิ้มแยก no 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 ค่ะ
ไม่ต้องค่ะ
ครบจบในถุงเดียว
ลองชิมค่ะ
อร่อย แต่ว่าตอนนี้เริ่มละ
เริ่มอิ่ม
เริ่มอิ่ม
พอ พอ พอ
ถึงนี้จะเป็นมังกรแล้ว จะพ่นไฟแล้ว
โดยปกติอะค่ะ เพื่อนๆกินหมูกระทะอาทิตย์หนึ่งกี่ครั้ง พิมพ์กันเข้ามาหน่อยค่ะ แต่ถ้าใครอะค่ะที่แบบมีเบบีแล้วก็อยากจะให้น้องทานของแปรรูปบ้างอะไรเงี้ย ก็ลองดู PFP เพราะว่ามิวอะ ด้วยความที่เป็นคุณแม่ที่ทำงานไงคะ เลยต้องแบบเน้นอะไรพวกนี้บ้าง บางครั้งเขาก็เบื่อให้เขากินบ้าง ไม่ต้องแบบ strict เกินไป มันก็ค่อนข้างโอเค สาย healthy หรือแม้แต่กระทั่งแบบเด็กๆ ก็เลือกกินได้ปลอดภัย หายห่วงค่ะ อ่ะ มิวก็ขอฝากนะคะสำหรับใครที่รักสุขภาพดูแลหุ่นอยู่แล้ว แล้วก็อยากให้รางวัลตัวเองคือแบบกินของแปรรูปบ้างอะไรเงี้ย ก็ให้ PFP ค่ะ เป็นตัวเลือกที่ดีให้กับสุขภาพของคุณนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีสารกันบูด ไร้บอแรกเนาะ
ใช้แล้วค่ะ
แล้วก็ไม่มีผงชูรสนะคะทำมาจากเนื้อปลาทะเลและที่สำคัญคือโปรตีนสูงมาก ไขมันต่ำ แคลอรี่ต่ำค่ะ เลือกทานได้เลยนะคะ เยอะแยะมากมายของ PFP นะคะ วันนี้ก็ happy สุดๆกันได้ให้รางวัลกับตัวเองเพราะมิวออกกำลังกายหนักมากค่ะทุกคนค่ะ คุมอาหารสุดๆ เนี่ยคุ้มค่ามากๆ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ สิ่งที่อยากจะกิน และอยากกินอีก
ปูอัด
รู้ใจ เพราะมึงก็อยากกินอยู่ด้วย
เพราะอยากกิน
มันอร่อยมาก เราไปหาซื้อกันดูนะคะ วันนี้ก็มิวกับมอสขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ ชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปกินน้องคนนี้ก่อนค่ะ ทุกคน นี่ ชอบไหมเนี่ยมอสชอบมาก ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย